ผมมาในหัวข้อวันนี้นะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าความปลาบปลื้มใจและสันติสุขนะครับก็มีโอกาสมาในหัวข้อที่ชื่อในพระธรรมกาลาเทียนะครับผมมีโอกาสได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการงานเนื้อหนังไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เลยมาสอนในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของผลของพระวิญญาณนะครับแน่นอนนะครับผลพระวิญญาณเนี่ยคืออะไรนะครับในกาลาเทีย 5:22 บอกว่าผลพระวิญญาณคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีและความเชื่อนะครับถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆนี่นะครับเราจะรู้เลยว่าเราจะนิสัยคล้ายๆเพื่อนเราเพราะว่าผลของการคบหาหรือสนิทสนมเนี่ยจะทำให้เราได้นิสัยบางอย่างของคนนั้นมาด้วยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าคบคนชอบโกรธเพราะเกรงว่าเจ้าจะเรียนรู้ทางของเขามาด้วยนะครับหมายว่าการคบหาหรือสนิทอะไรกับใครนี่นะครับมันจะเกิดผลเกิดขึ้นก็คือนิสัยบางอย่างที่เราจะเหมือนเขาการอย่าหลงเลยการคบคนชั่วทำให้เสียคนทำคนไม่ดีนี่นะครับทำให้เสียคนนี่นะครับเหมือนกันนะครับกาลาเทียเนี่ยได้พูดถึงฝ่ายผลพระวิญญาณเนี่ยผมเชื่อว่านะครับมันคือการคบกับพระวิญญาณการที่เราสนิทกับพระวิญญาณมากๆมันก็จะเกิดนิสัยบางอย่างที่คล้ายพระวิญญาณที่เขาเรียกว่าความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจสมมติบางคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคนชอบโกรธเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงเป็นคนชอบโกหกเป็นคนชอบร่วมประเวณีนี่นะครับพอเราไปคบกับคนนี้มันไม่ได้มีผลแค่อย่างเดียวนะฮะมันมีผลทุกอย่างเลยที่เป็นผลของคนคนนี้เช่นเราก็จะกลายเป็นคนอาจจะชอบร่วมประเวณีจะเป็นคนขี้โกรธอาจจะเป็นคนชอบโกหกตามเขาแต่อาจจะมากน้อยไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับเรื่องของผลพระวิญญาณก็คือการที่เราคบกับพระวิญญาณใช้เวลากับพระวิญญาณมากๆไม่ดับพระวิญญาณเชื่อฟังพระวิญญาณพอเราสนิทสนมกับพระวิญญาณมากๆนี่นะครับความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขอดกลั้นใจปราณีความดีความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันก็ซึมเข้ามาในชีวิตของเราเราก็เลยมีบุคลิกหลายอย่างที่มันเหมือนหรือใกล้เคียงกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมมาในหัวข้อผมสอนที่นี้ตลอดทั้งอาทิตย์เกี่ยวเรื่องผลพระวิญญาณนะครับในวันพุธเนี่ยผมสอนเรื่องความรักนะครับแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยผมสอนเรื่องความอดกลั้นใจและความปราณีนะครับความอดกลั้นใจก็คือการมาจากคำว่ามักกะโรนีมากรองเนี่ยมาโครนะครับมาครองที่แปลว่ายาวหมายความว่าเป็นการอดทนยาวความปราณีคือการ adapt หรือพยายามปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นซึ่งในภาษาเดิมใช้แปลว่าการปราณีนี่นะครับตอนนี้ผมมาในหัวข้อที่ชื่อว่าความปลาบปลื้มใจและสันติสุขนะครับผมเองนี่นะครับตอนที่มีการรับใช้พระเจ้านี่นะครับเคยเจอคนที่เรียกกันเลยนะครับว่ามีพี่น้องหลายคนเคยเลี้ยงข้าวกันนี่นะครับพยายามจะทำลายชื่อเสียงแล้วก็การรับใช้นะครับหาว่าผมไม่มีงานทำบ้างละหาว่าผมรุ่นนี้นั่นบ้างนะครับเป็นภาพเหมือนกับผมเจอยูดาสในชีวิตเลยนะครับช่วงเวลาหลายช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนเริ่มต้นคริสตจักรนะครับก่อนที่คริสตจักรจะราบรื่นหรือว่าดูไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นช่วงเวลาแห่งการสันติสุขนี่นะครับมันผ่านช่วงเวลาของความยากลำบากเหมือนกันนะครับแล้วในประสบการณ์จริงๆเนี่ยก็คือว่าช่วงเวลานั้นนี่นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตผมเลยก็ได้นะครับเพราะจริงๆชีวิตผมเองก็ผ่านอะไรมาหลายเรื่องก็ไม่ใช่เด็กๆนะครับก็ทำงานทำมาหากินเคยติดหนี้แบงก์ประนอมหนี้แบงก์มาเพราะไม่มีเงินจ่ายนะครับรูดบัตรเครดิตมาจ่ายเงินลูกน้องจ่ายหนี้เจ้าหนี้ไปประนอมหนี้กับอะไรสารพัดนี่นะครับผมก็ทำธุรกิจมาค่อนข้างขรุขระในช่วงต้นนี่นะครับก็ผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างแต่สิ่งที่ผมเจอในช่วงเวลามาเปิดคริสตจักรโดยเฉพาะคริสตจักรที่เชื่อเรื่องไฟนี่นะครับผีมันไม่ชอบนะครับมันจัดเต็มมากเลยนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ขนาดว่า แม่ยายผมยังเข้าใจผิดผมเลยนะครับว่าผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าต้องทำอะไรที่ไปทำอะไรผิดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ตกใจว่าข่าวลืมไปขนาดนั้นเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีทางแก้ตัวเลยเพราะอยู่ที่ยุโรปนี่นะครับใน1เทสะโลนิกาบทที่1ข้อที่6เนี่ยบอกว่าท่านทำตามอย่างเราและขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับโดยที่ท่านได้รับถ้อยคำนั้นด้วยความยากลำบากเป็นอันมากพร้อมด้วยความยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ having received the word in much affliction นะครับหมายว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ with joy of the Holy Ghost นะครับในหลายครั้งเนี่ยพอเราเจอในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี่นะครับตอนนี้หลายคนอยู่ในความยากลำบากด้านการเงินบางคนอยู่ในวิกฤตด้านสุขภาพบางคนอยู่ในความยากลำบากในเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นแรงกดดันมากๆแต่สิ่งที่ชาวเมืองเทสะโลนิกาเจอนี่นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องอย่างนี้นะครับมันเป็นการฆ่ากันเลยเพราะว่าในสมัยของกษัตริย์เนโรของโรมนี่นะครับเขาต้องการเอาพื้นที่ในโรมเนี่ยมาสร้างวังเขาก็เลยมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Nero Burning Rome คือเติม E ไปโดยเป็น Burning Rome นะครับเพราะว่าเขาก็เลยเผาเมืองโรมหมดนะครับแล้วก็มันมีที่เดียวที่ไม่ถูกเผาก็คือชุมชนคริสเตียนเขาก็เลยบอกว่าคริสเตียนเป็นคนเผาเมืองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยโทษคนนี้ว่าเป็นคนเลวร้ายสุดท้ายคนที่นับถือความเชื่อคริสเตียนเลยโดนข่มเหงอย่างหนักมากๆเลยนะครับสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยพระคัมภีร์เรียกว่าในภาษาเดิมใช้คำว่า thlipsis เนี่ยนะครับเป็นคำเนี่ยที่ไม่มีความตีความได้เป็นอย่างอื่นเลยนะครับยกเว้นว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของที่สุดจริงๆคำว่า thlipsis นี่นะครับอธิบายถึงสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูงมากๆนักวิชาการเนี่ยอธิบายว่าคำนี้มาจากไหนนะครับมาจากการที่ว่ามีคนถูกมัดด้วยเชือกนะครับแล้วก็นอนลงแล้วเอาหินขนาดยักษ์นี่นะครับไปทับบนร่างกายของเขาจนน้ำหนักเนี่ยเทลงมาจนร่างกายเขาแหลกไปกับพื้นเป็นภาพเหมือนกับท่านนะครับเห็นมดมาตัวหนึ่งก็เอาเท้าบี้ขยี้มันนะครับหรือว่าท่านเห็นแมงสาบตัวหนึ่งรองเท้าแตะของท่านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจำเป็นแล้วแหละนะครับท่านเลยขยี้ไปบนร่างกายมันแหลกเหลวไปกับพื้นเลยนี่นะครับนี่คือสถานการณ์ที่เปาโลบอกว่าคนเทสะโลนิกากำลังเจออยู่เป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆเป็นสถานการณ์ที่ลำบากมากๆเป็นสถานการณ์ที่มันเดือดร้อนมากๆนี่นะครับถ้าท่านเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ผมอยากให้ท่านจำพระวจนะตอนนี้ดีๆหลายคนตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการ enjoy เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลดีที่ท่านได้หว่านไปแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าอนุญาตให้มีการข่มเหงเกิดขึ้นบางเรื่องนี่นะครับที่มันมาถึงชีวิตท่านซึ่งมันก็ไม่เคยถามนะครับว่าจะมันก็โจมตีท่านนี่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารับพระวจนะด้วยความยากลำบากด้วยความ joy ของ Holy Ghost นี่นะครับด้วยความปลาบปลื้มใจนะครับคำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า joy นะครับวิธีที่พระวิญญาณจะทรงช่วยเราท่ามกลางความยากลำบากก็คือว่ารับพระวจนะด้วยความยากลำบากด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายว่ารับปัญหาเหล่านี้ด้วยการพึ่งพาสิ่งนี้พี่น้องเข้าใจไหมครับวิธีที่พระวิญญาณจะทรงช่วยเราได้นะครับก็คือเป็นการทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่เขาเรียกว่าความปลาบปลื้มใจหรือแปลว่า joy ผมจะใช้คำว่า joy แล้วกันนะครับท่านจะไม่สับสนในภาษาไทยนะครับคำว่า joy นี้นะครับไม่ได้เป็นความรู้สึกบางอย่างที่พระเจ้าเทลงมา ซึ่งสามารถเปรียบเทียบกับคำคำหนึ่งได้เขาเรียกว่า happiness happiness นะครับหรือความชื่นชม ผมใช้ภาษาอังกฤษท่านจะเข้าใจมากกว่าคำ happiness นี่นะครับหรือความมีความสุขนี่นะครับ happiness คืออะไรครับ happiness เหมือนสิ่งที่อยู่บนผิวน้ำ happiness เหมือนกับเวลาไม่มีลมไม่มีคลื่นนี่นะครับมันทำให้ผิวน้ำเนี่ยมันสงบ happiness คือสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับไม่มีปัญหาสถานการณ์ที่ทุกอย่างมันดูดีนะครับไม่มีข่าวร้าย ไม่มีการแกล้งกัน ไม่มีคำพูดไม่ดี มีแต่คนน่ารัก มีแต่คนนิสัยดี ทุกอย่างดูราบเรียบผลการเรียนก็ดี การเงินก็ดี เดี๋ยวจะได้เงินค่าขนมอีก iPad ก็มี MacBook ก็มีนะครับแอร์ก็เย็นบ้านก็ไม่ต้องเช่าอย่างนี้นะครับสิ่งสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า happiness หลายคนคริสเตียนหลายคนนี่นะครับพระเจ้าเนี่ยก็อยากให้ท่านมี happiness พี่น้องเข้าใจไหมครับแต่ในบางสถานการณ์ที่มาเนี่ยนะครับ happiness เปรียบเสมือนกับทะเลสาบที่ไม่มีลมไม่มีคลื่น ทุกอย่างดูนิ่งสงบนะครับแต่ในเวลาที่มีสถานการณ์เลวร้ายเข้ามาเนี่ยนะครับพระคัมภีร์เปรียบเทียบเป็นภาพเหมือนสาวกที่อยู่ท่ามกลางทะเลสาบเยเนซาเรตที่มีคลื่นแรงมาในภาษาเดิมแปลว่าโยนจนขนาดว่าลอยไปในอากาศเลยนะครับแต่ว่าคลื่นที่ร้ายแรงเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดโยนลงไปขึ้นลอยลงไปกลางอากาศเลยนะครับแต่ว่าคลื่นลมเหล่านี้นะครับทำให้ happiness หายไป สาวกเหล่านี้นะครับรับรู้เลยว่าความชื่นชมหรือ happiness ได้หายไปแล้ว มันเต็มไปด้วยคลื่นของความร้ายแรงเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยคนมาแกล้งท่านเป็นด้วยคำพูดไม่ดี มีแต่การโจมตี มีการนินทา มีการโพสต์ด่ากันใน Facebook สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเหมือนคลื่นลมที่อยู่ข้างบนและแน่นอนนะครับควบคุมไม่ได้ happiness เป็นเรื่องที่อยู่จำไว้นะครับความชื่นใจหลายครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องที่มันสามารถแปรเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มั่นคงมากๆเขาเรียกว่า joy หรือเรียกว่าความปลาบปลื้มใจนะครับ joy เนี่ยเป็นเหมือนน้ำที่อยู่ลึกลงไปใต้ผิวหลายครั้งนะครับข้างบนเนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ข้างล่างใต้น้ำเนี่ยสงบนิ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยนะครับ joy เนี่ยมักเป็นสิ่งที่มันแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับสถานการณ์ได้เพราะอยู่ใต้น้ำนะครับ joy เนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องฤทธิ์เดชไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์ฟังดีนะครับ joy เนี่ยพระบิดาบอก joy of Holy Ghost หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในภาษาเดิมเนี่ยนะครับใช้คำว่า chara นะครับ chara มาจากคำว่า charis นะครับแปลว่าพระคุณหรือ grace นั่นเองนะครับหมายความว่าคำว่า joy เนี่ยจะผลิตขึ้นได้โดยพระคุณ joy มาจากคำว่า chara มาจากคำว่า charis charis แปลว่าพระคุณหรือ grace นะครับหมายว่าคำว่า joy เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เพราะพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องเข้าใจไหมครับการที่จะมี joy ได้ต้องขึ้นมาจากพระเจ้าเท่านั้นในเวลาที่ผลการเรียนมันไม่เป็นอย่างที่ท่านคิดตอนใกล้สอบมีนู่นนี่เต็มไปหมดแต่ครั้งนั้นสถานการณ์เนี่ยไม่สามารถสร้าง happiness ได้เลยแต่ถ้ามีพระคุณของพระเจ้านะครับพระองค์จะส่งคาร่าเข้ามาในใจท่านทำให้เกิดสันติสุขบางอย่างที่ประหลาดแล้วก็เกินความเข้าใจนะครับสิ่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือว่าเรียกว่า happiness แต่ joy เนี่ยขึ้นกับพระเจ้าเท่านั้นน้องเข้าใจไหมฮะในมาจากสวรรค์เท่านั้นแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มาในเวลาที่ต้องรับพระวจนะด้วยความยากลำบากในเวลาที่ต้องยืนหยัดในบางเรื่องในการด้วยความยากลำบากในเวลาที่มีสถานการณ์บางอย่างที่ท่านต้องยืนหยัดนะครับพระเจ้าเนี่ยโดยพระคุณจะประทาน joy เข้ามาในชีวิตของท่าน joy เกิดจากปฏิสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเข้าใจไหมครับหลายบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึก happy ดีเพราะว่าสถานการณ์บทมันเรียบร้อยทุกอย่างโอเคเลยแต่ในเวลาที่มันมีคลื่นลมแรงนี่นะครับหลายคนนี่นะครับไก่ตาแตกอยู่ดีนะครับติดโควิดที่นี่นะครับไก่ตาแตกโอ้โหโวยวายโบสถ์ไม่มีการสแกนอุณหภูมิอะไรอย่างนี้นะครับขอโทษนะฮะโรงพยาบาลยังติดกันเลยฮะนับภาษาอะไรกับโบสถ์เข้าใจไหมฮะมันก็สแกนไม่เจอผมถามว่ามันช่วยได้ไหมฮะไอ้เครื่องสแกนเนี่ยเอาจริงๆนะฮะตั้งแต่ผมไปตรวจมานี่นะครับเข้าสถานที่ทุกที่นะครับผมยังไม่เคยเห็นใครตรวจไม่ผ่านสักคนจริงไหมฮะบางทีจะไปตรวจนะครับมือไปอังแอร์ก่อนแล้วไปตรวจก็ผ่านแล้วมันคงช่วยอยู่แหละฮะไอ้อุปกรณ์อย่างเงี้ยฮะมันช่วยเลยทำไม่ได้หรอกครับพี่น้องเข้าใจไหมฮะมันไม่มี joy เลยฮะโอ้โหมันดูมีอาการนี่นะครับโอ้ความ happiness มันหายไปหมดเลยพี่น้องแต่คนที่มี joy จากพระเจ้าเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระคุณของพระเจ้านะครับจะไม่แตกตื่นพี่น้องเข้าใจไหมฮะไม่ใช่ไม่แตกตื่นจะไม่ต้องแบบกระตู้หัว ยโวยวายโอ้ยอายโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหนะครับชัดเจนเลยว่าไม่มีผลพระวิญญาณนะครับเทสโลนิกาเนี่ยอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลการไล่ฆ่าเลยนะครับเอาดีนะครับเขาจับอาจารย์อ้อยได้เอาไปเสียบก้นไปเป็นคบเพลิงอยู่ตรงหัวมุมตรงซอยบางนาตราด12เดินไปหน่อยเจอใครเจอปิ่นโดนเสียบอยู่นะครับเป็นผ่านไปอีกซอยหนึ่งบางนาตราด10นี่มีปิ่นเสียบอยู่นะครับโอ้มันมีแรงกดดันมหาศาลพี่น้องเวลาแบบนี้ผมถามจริงท่านจะไปหา happiness ได้ยังไงท่านต้องเลยต้องพึ่งพาผลพระวิญญาณที่เรียกว่า joy พี่น้องเข้าใจไหมครับใครหลายคนนี่นะครับผมเนี่ยเคยโลกเนี่ยสิ่งที่โลกหลงหายให้ได้มากที่สุดก็คือ happiness คือพยายามบอกท่านว่าจะมีเงินเวลาสุขภาพนำมาในเวลาที่พร้อมกันท่านจะต้องมี passive income เพื่อจะทำให้ท่านมีเวลาไปใช้ชีวิตผมเห็นนะครับทุกคนเนี่ยไปใช้ชีวิตเพื่อถ่ายรูปทั้งนั้นเลยฮะเอามาลงอ่ะโอ้ทำท่าแบบปากเจอบ้าง ฮะแล้วก็บางทีก็ทำท่า ไอของเขาเนี่ยไปถ่ายไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ่ายมาถามว่ารถใครไม่ใช่รถพี่รถพี่เป็นนู่นรถฮอนด้ารถเบนซ์ของใครของใครก็ไม่รู้ถ่ายมาก่อนจะมีไลฟ์สไตล์นะครับสิ่งที่โลกให้ที่มากที่สุดคือ happiness ไง happy project ไงทำให้ท่านมีเงินเวลาสุขภาพผมถามจริงอ่ะมีสักกี่คน แล้วเวลาจริงๆนะครับเชื่อผมสุขภาพมันไม่มาด้วยหรอกครับสุดท้ายเนี่ยมันก็มีแค่สิ่งที่ดีที่โลกให้ได้ที่สุดคือ happiness แต่สิ่งที่พระเจ้าให้ได้คือ joy นะครับผมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นานเลยนะครับหนี้สินที่เคยมีเนี่ย8หลักนี่นะครับ30 ล้านเนี่ยผมต้องจัดการอยู่ 5 ปี 5 ปีนี้นะครับเรียนปริญญาเอกด้วยใครไม่เคยเรียนปริญญาเอกจะรู้ว่าเหมือนพายเรือไม่ถึงฝั่งไม่รู้จะจบเมื่อไหร่เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับอาจารย์มันขึ้นอยู่กับ international journal ว่าจะยอมรับเราเรียนที่จุฬานะครับไม่ได้มาตรฐานแย่เท่าไหร่มาตรฐานค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องผ่านให้ได้นะครับเลี้ยงลูกด้วยส่งลูกเรียนอินเตอร์ด้วยมีเจ้าหนี้ตามด้วยตลอด 5 ปีนี้นะครับถ้าเป็นมนุษย์นี่นะครับคงซึมเศร้าไปแล้วมันต้องจ่ายหนี้ทุกวันนี้นะครับดอกเฉพาะดอกเดือนแล้วก็หลายแสนแล้วนะต้องเลี้ยงลูกตัวเองอีกต้องไปดิวกับเจ้าหนี้อีกต้องมีคนตามบางทีก็ช่วงมีปัญหาก็เรียกตำรวจมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับวุ่นวายไปหมดเลยนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยสามารถไปโบสถ์ไปแคร์แล้วเป็นช่วงที่ผมมารู้จักไฟพอดีแล้วพระเจ้าช่วยผมจนผมสามารถจบปริญญาเอกได้แล้วผมก็ไปรับใช้กับพระเจ้าอาจารย์หมอที่ผมไปทำงานมีเดียทั้งหมดในงานฟื้นฟูโดยที่ไม่รู้สึกกังวลมันประหลาดมากว่าผมสามารถคุมสติสตังค์แล้วไปทำงานได้ทั้งที่มีหนี้สินตามหลังอยู่ผมไม่ได้มี 2-3 หมื่นเหมือนท่านนะฮะบางคนเนี่ยมีสองโอ้จะตายโอ้อาจารย์มีหนี้ 2-3 หมื่น30 ล้านนะพี่น้องเข้าใจไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่มันช่วยผมสิ่งที่ช่วยผมนะครับไม่ใช่เป็นสถานการณ์ไม่ดีเลยฮะตลอด5ปีนี้นะครับไม่ดีเลยนะครับบางคนก็ขู่เอาทหารมานี่นะครับโอ้โหมันอีลุงตุงนางมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ขอโทษนะครับทุกครั้งเนี่ยผมเข้าไปอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตแล้วจอยนี่นะครับมันก็ทำให้ผมยิ้มแย้มถ้าใครรู้จักผมผมไม่เล่าให้ฟังเขาก็ไม่รู้นะครับว่าผมมีปัญหาหนักเพราะหน้าตาผมไม่แสดงออกผมก็มีความสุขดีแล้วผมก็ผ่านมันไปโดยพระคุณพระเจ้าสุดท้ายมันก็เคลียร์หมดทุกอย่างปริญญาเอกก็จบนี่นะครับลูกเองก็มีเงินส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้นะครับพระเจ้าทรงพระชนและจะช่วยผมแต่เรื่องระหว่างทางที่สำคัญที่สุดคือไม่ยอมยกธงขาวและจะไม่ยกธงขาวได้ยังไงถ้าไม่มี joy ไม่มีความปลาบปลื้มใจพี่น้องอย่าให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆกระจอกงอกง่อยนะครับทำให้ท่านเนี่ยสั่นคลอนหลายคนนี่นะครับที่เวลามีเจอเรื่องปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนหน้าสลอนหมดตอนที่มันไม่มีปัญหารอให้มันมีความวุ่นวายมีการข่มเหงขึ้นมาเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ย หายไปเลยนะครับทำไมฮะมันพิสูจน์ชัดเจนว่าท่านไม่มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณไงถ้ามันเป็นแค่คริสเตียนเสนอหน้าอยากจะอยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนเท่านั้นถ้ามีแต่ happiness แต่ท่านไม่มี joy ไงพี่น้องเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่ามาร้องห่มร้องไห้โอ้อาจารย์ใกล้สอบแล้วอ่านหนังสือไม่ทันมี joy หรือเปล่ามีปฏิสัมพันธ์กับพระวิญญาณหรือเปล่ามีพระคุณพระเจ้าบนชีวิตหรือเปล่าแต่พระเจ้าจะใช้คนแบบไหนระหว่างคนที่อยู่ท่ามกลางปัญหาและแรงกดดันแล้วสามารถที่ขอพึ่งพาพระคุณและมีความว่า joy เข้ามาคุมชีวิตหรือคนที่ต้องสถานการณ์ราบเรียบเท่านั้นถึงจะเดินติดตามพระเจ้าพระเจ้าจะใช้ท่านได้ยังไงถ้าท่านเป็นคนที่ไม่รู้จักพึ่งพาความปลาบปลื้มใจหรือว่า joy บนชีวิตท่านเป็นคนใช้การไม่ได้ไงเพราะท่านไม่มี joy ปกป้องชีวิตของท่านพี่น้องเอเมนไหมครับท่านไม่อยู่ในพื้นที่ของการอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายแล้วสามารถจะทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอได้แม้มีปัญหาวุ่นวายมันยังอยู่แม้หนี้สินยังอยู่ท่านยังมารับใช้พระเจ้าหรือเปล่าแม้ปัญหามันยังอยู่ท่านยังชื่นชมยินดีในพระเจ้าหรือเปล่าแม้มีปัญหาอยู่ท่านสามารถยืนหยัดปฏิบัติพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่าทุกอย่างมันต้องราบเรียบอาจารย์หนูยุ่งมากเลยทำอะไรไม่ได้ถ้าท่านเป็นคนที่มี joy ท่านจะไม่มีเงื่อนไขเลยน้องจริงไหมฮะแต่แน่นอนเราไม่จำเป็นต้องมีความวุ่นวายตลอดแต่หลายครั้งนะครับปัญหาเข้ามาเพื่อจะทดสอบว่าท่านมี joy ในพระเจ้าหรือเปล่าพี่น้องเอเมนไหมครับเป็นนักศึกษานะครับผมหนุนน้ำใจนะครับไม่ต้องมาบ่อยมากก็ได้นะครับรับใช้ในส่วนที่ท่านควรจะต้องทำเรื่องหลักที่สุดคือเรื่องของการเรียนคนทำงานนี่นะครับอาจารย์หนูไม่มีอาจจะมาไม่ได้ไม่เป็นไรให้คนอื่นทำไปเพราะไงถ้ามีหน้าที่สำคัญหลักที่ต้องรับผิดชอบท่านต้องเป็น top ในบริษัทที่ท่านไปทำงานท่านจะต้องท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายนะครับอีลุงตุงนางนะครับคนก็จะงงว่าทำไมเจ๊นิ่งได้อย่างนี้พอเขามองไปที่สายตาตีๆของท่านนี่นะครับเขาเห็นสายตาอันคมคายและนิ่งสงบเหมือนเทือกเขาฮิมาลัยอยู่ในสายตาของท่านโอ้เธอช่างมั่นคงดุจภูผานะครับเธอก็ผ่านสถานการณ์ไปได้ทุกคนใจเย็นเจ๊เจ๊ทำยังไงดีอ่ะโอ้ยงานมันจะเริ่มแล้วอ่ะของนี่ก็ไม่มีของนั่นก็ไม่มีอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่ได้เจ๊เจ๊ทำยังไงดีเจ๊ที่มาจากโบสถ์ New Wine ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิษฐานพระเจ้าให้พระเจ้าเมตตาเปิดประตูให้ด้วยเอเมนเจ๊นิ่งมากเลยเจ๊พระเจ้าเจ๊เป็นใครอ่ะเลยดีนะครับการแก้ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วเขาก็เลยโอ้พระเจ้าของเจ๊นี่เจ๋งดีเนาะเจ๊อยู่ที่ไหนอ่ะส่งลิงก์ให้หน่อยได้ไหมพี่น้องเข้าใจไหมฮะสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ของการที่พระเจ้านะครับทรงโปรดกระทำผ่านชีวิตของท่านพี่น้องเอเมนไหมครับจะทำให้ท่านเกิดความแตกต่างนี่คือผลของการสนิทกับพระวิญญาณผลของการอธิษฐานเยอะๆนะครับประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต่อมาก็คือคำว่าสันติสุขนะครับเมื่อกี้คือ joy อันนี้คือ peace พี่น้องอย่าปนกันนะครับคนจำนวนมากเนี่ยบอกความรักความปลาบปลื้มใจรวมๆกันหมดนะท่านก็เลยตีความไม่ออกว่าสรุปว่าอะไรมันคือผลที่เกิดขึ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสิ่งนี้ไม่ใช่ joy นะครับชื่อคำว่า peace นะครับคิดง่ายๆนะครับเจ้าของร้าน Blessing Beto นะฮะชื่อ Peace นะฮะก็ Peace นะฮะไม่รู้สะกดอย่างนี้ป่ะนะฮะก็ในเวลาที่เราเจอความยากลำบากนะครับสิ่งนี้นะครับจะเป็นตัวคุมเกม สันติสุขนี้นะครับจะเป็นตัวคุมเกมกับอารมณ์ให้อยู่กับที่นะครับ joy เนี่ยจะเป็นเหมือนกับอะไรที่มาปกป้องชีวิตของท่านนี่นะครับแน่นอนนะครับสันติสุขเนี่ยผลิตไม่ได้เองเช่นเดียวกันมันเป็นผลของการสนิทสนมพี่น้องเข้าใจไหมสนิทกับใครก็มีผลของชีวิตของนั้นขึ้นมาคำนี้มาจากคำว่าอิเรเน่นะครับหรือที่ภาษาฮีบรูใช้คำว่าชาโลมนะครับแปลว่าสงบนะครับไม่ได้รับผลกระทบจากแรงกดดันข้างนอกควบคุมตัวเองได้เต็มที่และในความวุ่นวายต่างๆในภาษาเดิมนะครับว่าอิเรเน่นี่นะครับอาจจะหมายถึงกรรมการควบคุมในเกมกีฬาเกมกีฬาเนี่ยนะครับมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คนนึกว่าเฮ้ยเอาไงอะโกงนี่ว่าอะไรอย่างนี้นะครับไอ้คนนั้นก็ป้อยอันนี้ของขึ้นอันนี้ก็ของขึ้นนะครับอิเรเน่เป็นเหมือนกรรมการมาเป่า และทุกอย่างก็สงบลงอยู่ในการควบคุมพี่น้องเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ไหมไอ้นั้นอารมณ์ก็ขึ้นคนนี้ก็โมโหเรื่องอันนี้ก็วุ่นวายขึ้นมาในใจเรื่องนี้ก็เหมือนเร้าใจว่าต้องไปทำอะไรบางอย่างอยู่ดีร้านตรงนี้ก็มีปัญหาขึ้นมาอยู่ดีสามีก็ตกเครื่องมาไม่ได้อย่างเงี้ยสมมตินะครับแล้วลูกก็ต้องเลี้ยงอะไรครับวุ่นวายไปหมดเลยนะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับหลายครั้งเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยพยายามตีขึ้นมาทำให้เกิดความวุ่นวายพี่น้องสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือสันติสุขหรือว่าในภาษาเดิมใช้คำว่าอิเรเน่อิเรเน่นะครับแปลว่ากรรมการควบคุมที่ปกครองอยู่เหนือใจของเราแล้วก็เป่านกหวีดแล้วก็ทำให้ทุกอย่างสงบลงอยู่ในระบบระเบียบพี่น้องเข้าใจไหมครับในกิจการ27ข้อ14บอกว่าและแล่นไปไม่ช้าเรือกำปั่นก็ถูกลมพายุกล้าที่เขาเรียกว่ายูระกิโลจริงๆเนี่ยใช้ ยูโรคลีดอนนี่นะครับไม่ใช่ยูระกิโลผมก็แต่เท่ดีนะยูโรก็คือยุโรปนะครับคลีดอนก็คือแปลว่าลมพายุนี่นะครับคำว่าลมเนี่ยตอนนี้นะครับในพระธรรมกิจการ27เนี่ยเป็นตอนที่เปาโลตีเรือไปนะครับแล้วก็บอกไม่ให้ไปสุดท้ายก็ไม่เชื่อฟังก็เลยไปนะครับสุดท้ายเนี่ยก็โดนลมมาโจมตีนะครับคำว่าบาโลนะครับที่แปลว่าลมโยนเนี่ยใช้คำว่าลมที่แรงมากๆเป็นลมพายุที่น่ากลัวที่สุดนะครับใช้คำว่าทับโฟคินอสนิคอสนี่นะครับแปลว่าไต้ฝุ่นที่หนีไม่ได้นะครับลมเนี้ยเป็นลมที่มาจากตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในฤดูหนาวข้างเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทำให้เรือแตกคำข้อ15ต่อมาครั้นเรือกำปั่นถูกพายุต้านลมไม่ไหวจึงปล่อยไปตามลมพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บรรยายถึงสภาพของความร้ายแรงก็คือว่าถูกมาซูนาพัสโซเนี่ยนะครับแปลว่าจับได้ลมมันแรงมากๆเลยนะครับมันควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับต่อมาบอกว่าเรือยกขึ้นแล้วเราเรือเอาเชือกผูกโอบรอบเรือกำปั่นไว้เพราะกลัวว่าจะเกยสันดอนทรายจึงลดใบลงแล้วปล่อยให้ไปตามกระแสลมพี่น้องเมื่อลมพายุนี่นะครับมันทำให้ท่านออกจากแผนเพราะในความเป็นจริงเนี่ยสันดอนทรายเนี่ยมันจะเป็นทางที่คนหลีกเลี่ยงเข้าไปใกล้ที่สุดแต่ว่าลมตัวนี้แรงมากๆแล้วเขาอยู่ไกลกับสันดอนทรายแน่นอนนะเพราะการเดินเรือลมพายุนี่นะครับพัดท่านไปในพื้นที่ที่ท่านไม่อยากไปแต่ครั้งนี้นะครับลมพายุหรือเหตุการณ์นะครับมันเหมือนบังคับให้ท่านไปในตรงที่จุดที่ท่านจะเกยตื้นเนี่ยท่านจะแย่แล้วอยู่ดีนะครับมันจะเสียหายอยู่แล้วนี่นะครับพัดไปนะครับหมายว่าลมนี่แรงมากๆแล้วต่อต้านอะไรไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคำว่าสันดอนทรายเนี่ยเป็นที่ที่เรือเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงนะครับในข้อ18บอกว่าครั้นรุ่งขึ้นเราก็ชนของบรรทุกก็ขนของที่บรรทุกทิ้งเสียเพราะพายุใหญ่ในข้อ20บอกว่าและเมื่อไม่เห็นดวงอาทิตย์หรือดวงดาวตั้งหลายวันยังอยู่พายุใหญ่อยู่ความหวังที่จะรอดนั้นก็ล้มละลายไปพระคัมภีร์บอกว่าหลายครั้งนะครับสถานการณ์เนี่ยที่เราท่านเจอเนี่ยนะครับแทบจะความหวังแทบจะล้มละลายไปเลยท่านเคยเจอไหมครับผมนี่นะครับเรามีปัญหาเนี่ยล้มละลายแน่เลยนะครับอาจจะต้องแบบอาจจะใช้วุฒิการศึกษาไม่ได้มากนี่นะครับทำใจไว้แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับแทบจะแย่อยู่แล้วนะครับเรียนก็แทบจะไม่จบแล้วเพราะเรียนในปีสุดท้ายเลยนะครับสถานการณ์นี้นะครับมันหมดหวังไปแล้วนะครับในข้อ22บอกว่าเปาโลก็เลยพูดมาว่าบัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายให้ทำใจดีๆไว้ด้วยว่าในพวกท่านจะไม่มีผู้ใดเสียชีวิตจะเสียก็แต่เรือเท่านั้นเพราะว่าเมื่อคืนเองทูตสวรรค์ของพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติได้มายืนใกล้ข้าพเจ้าทูตสวรรค์นั้นบอกว่าเปาโลเอ๋ยอย่ากลัวเลยท่านจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่าส่วนคนทั้งปวงในเรือกับท่านนั้นพระเจ้าทรงโปรดให้รอดตายเพราะเห็นแก่ท่านเปาโลโคตรเท่ทำไมลุกขึ้นมาทุกคนไม่ต้องกังวล เนี่ยฮะท่านก็แบบเนี่ยทำท่าเท่ๆเขาแบบสยะยิ้มแล้วก็นะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลพวกท่านจะไม่มีใครตายเชื่อฉันรับประกันว่าจะรอดปัญหาถาโถมมันนี่คือไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรเรา นี่นะครับแต่ว่าไงครับคนที่พูดอย่างนี้เป็นคนที่อยู่ข้างต้นไหมที่ความบอกไม่ใช่พี่น้องเห็นไหมว่าในท่ามกลางความวุ่นวายที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยนะครับอีเรเน่ที่มาจากพระเจ้าเนี่ยนะครับสันติสุขนี่นะครับทำให้ทุกอย่างในใจเปาโลสงบลงถ้าท่านทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับแปลว่าท่านไม่มีผลพระวิญญาณแปลว่าท่านไม่ได้สนิทกับพระวิญญาณท่านก็เลยวุ่นวายท่ามกลางปัญหาต่างๆใครเคยทำเรื่องสื่อนี่นะครับจะรู้เลยนะครับว่ามันมีช่วงเวลาที่วุ่นวายเอาเสียงไปไหนเฮ้ยเสียงไปไหนทุกคนนี่นะครับทำไงจะทำอะไรไม่ถูกเลยกดนู่นกดนี่กดนั่นนะครับแล้วท่านก็เดินเท่เข้ามาแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วเสียงก็มาเท่จริงๆคนที่ควรจะมีสันติสุขในใจมากๆคือใครครับคนที่ทำงานพวกมีเดียนี่นะครับโลกแตกเอาทำไมฉากเขียวไม่มาอาจารย์ตัดโอ้อันนี้ไม่มาอันนี้ไม่มาใจเย็นผมเคยทำอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้พูดอะไรว่าอะไรนะแต่มันก็รู้สึกเท่เหมือนกันนะครับพอมันมีปัญหาแก้ไม่ได้ใจเย็นแป๊บนึงตอนนั้นมีอยู่หลังม่านมีคิมมีอะไรเงี้ยคิมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำให้เดินเข้าไปแบบอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์กำลังอึอยู่อาจารย์อยู่ไหนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เข้าได้เข้าเข็มเลยกำลังจะปลดปล่อยความทุกข์ใจออกไปโทรมาอาจารย์อยู่ไหนสบก็เข้าห้องน้ำเหมือนกันอยู่ในห้องน้ำครับอาจารย์มันมีอย่างเงี้ยมันมีอะไรอ๋อโอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ไปแล้วก็รีบจัดการตัวเองแล้วกดปื๊ด นะฮะแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินไปอย่างแบบอ๋อมีอะไรเหรออ๋อนี่เหรอ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วอาจารย์ใช่แล้วเสร็จแล้วโอ้อย่างรอนะครับทำไมฮะมันนิ่งไงมันนิ่งไงเปาโลเนี่ยโอ้โหเขาเรือแตกกันแบบจะแย่อยู่แล้วนะครับเดินเข้าไปบอกไม่ต้องกังวลทุกคนพวกท่านเนี่ยจะต้องไปรอดแน่นอนนะมันทูตสวรรค์พูดไม่มีปัญหาเลยหรอกพี่น้องความนิ่งนี่นะครับมันเป็นลักษณะเป็นคนที่มีสันติสุขในใจพี่น้องเอเมนไหมครับปราบปรามอารมณ์แห่งความกังวลลงนู่นลงความกังวลนี่นั่นลงไปหมดเลยนะครับไม่โลกไม่ใจร้อนนี่นะครับเป็นบุคลิกของคนที่ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเอเมนไหมครับแล้วตอนนี้สำคัญนะครับพี่น้องถ้าพระเจ้าต้องการใช้ใครบางคนที่อยู่บนเครื่องบินนี่นะครับผมนี่นะครับเป็นคนช่วงหลังยิ่งนั่งบ่อยนะครับผมไม่เคยกังวลจากการนั่งเครื่องบินเลยนะครับวันนั้นขึ้นไปในสภาพอากาศขึ้นไปในเมฆ ผมก็หลับ บางคน จริงๆผมอยากบอกว่าไม่ตายหรอก แล้วก็จะหลับต่อ ตื่นมาเอาถึงแล้วเหรอครับอ๋อเนอะนะพี่น้องกลัวอะไรขึ้นเครื่องบินท่านจะตายก็ไปพบพระเจ้าคิดอะไรมากหมายว่าท่ามกลางถ้าท่านยังเป็นจำเป็นต้องไปเข้าเฝ้าซีซ่านะไอ้คนบนลำมันจะไม่ตายแต่พระเจ้าบอกโอ้รีบกลับมาเลยลูกหนูจะลงหายอยู่แล้วเข้าเฝ้าพระองค์ก่อนไหมเปาโลบอกว่าอย่ากลัวเลยท่านจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่าไอ้คนที่ต้องไปเข้าเฝ้านะครับบอกว่าเป็นคนไม่ติดตามพระเจ้าจะลงหายอยู่แล้วอย่ากลัวเลยท่านต้องไปเข้าเฝ้าพระเจ้าตอนนี้บูมนะฮะแล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพร้อมทุกคนที่อยู่ในที่ของท่านพี่น้อยเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งวันนี้นะครับผมให้2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องของอีเรเน่นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องอะไรฮะเรื่องของความปลาบปลื้มใจหรือในภาษาเดิมในคำว่าคาร่านะครับคาร่ามาโดยพระคุณพระเจ้า2ปริมาณเนี่ยใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่ามันเป็นอันนึงเป็นเรื่องของความสุขที่ชื่นชมยินดีได้ท่ามกลางปัญหาต่างๆอีกเรื่องนึงอีเรเน่หรือว่าเป็นเรื่องของความนิ่งที่มีกรรมการขึ้นมาแล้วทำให้เป่านกหวีดให้ทุกอันที่มันพยายามจะวุ่นวายในใจท่านเนี่ยมันสงบลงหมดเลยคิดดูดินะครับมันท่านเคยดูเรือที่มันดูหนังที่เรือมันวิ่งชนคลื่นไหมไอยู ยูโรคลีดอนนี่นะครับในพระคัมภีร์นะครับยูรักกิโลนี่นะฮะไม่รู้กี่กิโลนะฮะยูรักกิโลนะครับมันร้ายแรงมากเลยนะฮะมันเป็นพายุที่มันร้ายมากๆเลยบนชีวิตแต่พี่น้องนะครับท่านต้องฝึกที่จะนิ่งอยู่แล้วหลายคนนะครับชอบอธิษฐานเรื่องอะไรไหมพระเจ้าลูกอยากได้การเจิมรู้ด้วยนะครับว่าท่านขออะไรไปนะครับบางทีพระเจ้าบอกว่าโอเคลองให้เขาไปเข้าผ่านพายุสิบุ้มโอ้ยบุ้มโอ้ยบุ้มโอ้ยพระเจ้าอยากจะดูว่าอีเรเน่ทำงานไหมท่านมีอีเรเน่ไหมท่านมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางปัญหาไหมพี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วถ้าท่านไม่เคยผ่านสถานการณ์แบบนี้ท่านจะไปนำใครท่านจะเอาการเจิมไปได้ยังไงพระเจ้าจะฝากการเจิมไปกับคนที่ไม่นิ่งได้ยังไงพระเจ้าฝากการเจิมไปกับคนที่ขึ้นขึ้นลงลงได้ยังไงพี่น้องเข้าใจไหมครับอยากได้กันใช่ไหมการเจิมเอาจริงป่ะผมโดนไป5ปีท่านคิดเลยมีเจ้าหนี้ตาม8เจ้าค่าเทอมลูกต้องจ่ายพนักงานต้องเลี้ยงตึกต้องผ่อนเรียนหนังสือก็ยังไม่จบต้องส่งลูกเรียนอินเตอร์เลยนะครับโอ้โหพี่น้อง5ปีอะเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยเราต้องไม่ทิ้งงานที่พระเจ้าฝากไว้ด้วยพี่น้องถ้าท่านอยากได้การเจิมนะครับท่านจำไว้นะครับวันหนึ่งท่านต้องผ่านท่านต้องจ่ายราคาเพื่อท่านจะได้การเจิมจริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับแน่นอนนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องความยากจนไม่ใช่ความเจ็บป่วยแต่เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นนะครับท่านต้องนิ่งพอท่านต้องเป็นคนที่มีความสุขท่ามกลางปัญหาก็คือ joy และท่านต้องเป็นคนที่ควบคุมปัญหาต่างๆได้อย่างสงบนิ่งคือสันติสุขหรืออิเรเน่นะครับครับสรรเสริญพระเจ้านะครับก็ฝากพี่น้องไว้ในเรื่องของผลพระวิญญาณนะครับเอเมน